นี่เลยครับเมี่ยงวัตถุดิบในการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับสมแล้วที่เป็นนวัตกรรมแห่งพวกเราชาวล้านนาครับหลังจากตอนที่แล้วนะครับผมได้นำเสนอในเรื่องของการจัดการและการผลิตวัตถุดิบกันไปแล้วนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการนำเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาผนวกกับความรู้สมัยใหม่เป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์เมี่ยงจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างตามผมไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเมี่ยงเป็นแนวทางหนึ่งครับที่จะชี้ให้เห็นประโยชน์ของคุณค่าของเมี่ยงโดยสามารถพัฒนาจากการนำใบยอดใบอ่อนและใบเมี่ยงมาหมักมาสกัดด้วยตัวทำละลายเพื่อให้ได้สารสกัดที่หยาบนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายโดยมีความแตกต่างกันด้านของระยะเวลาในการหมักและชนิดของจุลินทรีย์ที่ใช้ในการหมักอาจารย์ครับหลังจากที่เราได้คุยถึงความน่าสนใจของงานวิจัยตั้งแต่ระยะแรกต้นน้ำกลางน้ำตอนนี้ครับเราจะมาพูดถึงความน่าสนใจของระยะปลายน้ำมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ
คือหลังจากที่เราศึกษา กระบวนการหมักเมี่ยงนะครับแล้วก็เราดู สารสำคัญนะครับเราให้ความสำคัญมากเลย เราเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการหมักเมี่ยงเนี่ยเกิดสารที่มีประโยชน์ นะต่อไม่ว่าจะเป็นต่อสุขภาพหรือต่ออะไรอีกหลายๆอย่างเนาะแล้วเรายังพบอีกว่า ชุมชนเมี่ยงประชาชนในชุมชนเมี่ยงเนี่ยโรคบางโรคเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างต่ำก็เลยทำให้เกิดไอเดียว่าเฮ้ยอะไรในเมี่ยงอะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะช่วยในเชิงของสุขภาพอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้คือไอเดียที่เราได้แล้วพอเราไปเจาะดูว่าสารอะไรที่มันอยู่ในเมี่ยงหมักนะครับ เกิดความน่าสนใจเยอะมากเลยฮะในฐานะคนที่เรียนทางนี้มาเนี่ยครับมองเห็นครับว่าน่าสนใจมาก
ครับผมนั่นก็คือนำไปสู่กระบวนการต่อไป
ใช่
อาจารย์ครับผมอยากรู้ว่าจากเดิมที่เราเคยเห็นเป็นแค่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในพื้นที่แค่เพียงเอามาเคี้ยวเอามาอมต่างๆแต่ตอนนี้ถูกกลายให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในสปา กัมมี่ต่างๆจุดเริ่มต้นของความคิดนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับอาจารย์
เอาจริงๆในความเป็นจริงเนี่ยนะครับเราเห็นว่าเมี่ยงเนี่ยคือมันอยู่คู่กับคนล้านนามาหลายร้อยปีแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย ความนิยมในการกินเมี่ยงอมเมี่ยงจะหายไป สมัยเป็นเด็กเนี่ยผมก็กินเมี่ยงเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะแต่ว่าหลังๆมาเด็กรุ่นหลังเนี่ยไม่กินเมี่ยงไม่รู้จักเมี่ยงนะครับมันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยของแบบเนี้ย มันคือสมบัติมันคือภูมิปัญญาที่ บรรพบุรุษให้ไว้เนี่ยแล้วทำไมคนรุ่นหลังไม่ให้ความสนใจเดี๋ยวเราลองทำวิจัยดูไหมว่าน่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับพอทำวิจัยเสร็จก็เห็น ครับทีนี้ พอไปเจอว่าข้างในมันมีสารสำคัญเนาะ มันก็เกิดไอเดียว่าทำยังไงเมี่ยงถึงจะอยู่ได้ อนุรักษ์แล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน นะฮะแล้วทำยังไงถึงจะยั่งยืนถ้าไม่แปรรูปมันจะยั่งยืนได้ยังไงในเมื่อเมี่ยงกำลังจะหายไปนะครับอันนี้เราก็ต้องพยายามเจาะข้อมูลแล้วก็ เห็นว่ามันพัฒนาไปได้
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง
ครับมาดูเลยฮะ
นี่ใช่ไหมครับอาจารย์จากเดิมที่เราบอกไว้ว่าเป็นเพียงแค่เมี่ยงธรรมดาเราก็มีการต่อยอดเป็นกัมมี่เป็นพวกชาเป็นเบเกอรี่เป็นพวกผลิตภัณฑ์เสริมความงามต่างๆอาจารย์ครับอีกหนึ่งความน่าสนใจนั่นก็คือเห็นบอกว่าในการศึกษาทางด้านเภสัชวิทยาในตัวของเมี่ยงเองเนี่ยมีสารที่น่าสนใจเป็นยังไงอยากจะให้อาจารย์เล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ใช่ ในเชิงของเภสัชวิทยาเนาะเอาง่ายๆที่รู้จักกันดีก็คือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะศึกษาและพบชัดเจนว่าจากใบชาสดเนี่ยนะฮะ หลังจากผ่านกระบวนการหมักแล้วมันมีฤทธิ์ antioxidant นะครับ บางคนเรียก สารต้านออกซิเดทีฟนะครับบางคนเรียกสารต้านอนุมูลอิสระ มันเยอะขึ้นฮะ เยอะขึ้นเป็น2เท่าเลย แล้วเราก็พบอีกว่า สารบางตัวในเมี่ยงเนี่ยนะครับสามารถ จากการทดสอบเบื้องต้นเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้าน โรคเบาหวาน ครับ แล้วเราก็ทำโอ้โหเยอะมากเลยนะที่เราศึกษานะครับ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะครับจริงๆฤทธิ์ต้านการอักเสบเนี่ย เขาบอกว่า เป็นคุณสมบัติในเบื้องต้นของสารที่จะใช้เป็นต้านมะเร็ง นะซึ่งในความเป็นจริงตอนนี้ก็มีคนเจาะอยู่นะซึ่งได้ผล positive ครับ นะ ตอนนี้ศึกษาในหนูนะครับก็เห็นว่า หนูที่เหนี่ยวนำให้ลำไส้ อักเสบนะครับ พอเราทรีตพวกนี้เข้าไปเขาหายครับเป็นปกตินะฮะงั้นทำให้เกิดแนวคิดในเชิงเภสัชอีกเยอะเลยนะ
งานวิจัยชิ้นนี้ครับจะส่งผลดีต่อเกษตรกรรวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเมี่ยงนี่ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ เอาให้ชัดเลยก็วัตถุประสงค์ของโครงการ การที่เราตั้งศูนย์วิจัยนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเพื่อศึกษาอนุรักษ์และก็ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับ นี่การที่เราจะไปได้ข้อมูลเหล่านี้มาในกระบวนการหมักเนี่ยโอ้โหเราไปขอชาวบ้าน นะเราไปขอความรู้จากชาวบ้านว่าทำยังไงอะไรยังไงทำยังไงเมี่ยงถึงจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคำนึงที่สุดก็คือสุดท้ายแล้วชาวบ้านจะได้อะไร นะเพราะฉะนั้นในการทำงานของเราเนี่ย เราจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับแต่เราจะคำนึงถึงเสมอว่าผลิตภัณฑ์นี้ จะเป็นในเชิงลักษณะผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮเอ็นบริษัทต้องเอาไปทำนี่ถ้าเกิดจะเอาบริษัทที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้เทคโนโลยีสูงแล้วไปให้ชาวบ้านทำเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องยากเนาะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราจะแบ่งนวัตกรรมที่เกิดจากเมี่ยงของเราเนี่ยนะฮะเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มแล้วเอาไปพัฒนาแล้ว ถ่ายทอดให้ชุมชน เพื่อผลประโยชน์นี้จะได้กลับชุมชนนะอันที่สองก็คือใช้ประโยชน์แล้วพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สมัยใหม่ ซึ่งน่าจะมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ ทีนี้ชาวบ้านจะได้อะไรนะชาวบ้านก็คือ ทำมาเท่าไหร่ก็ขายได้ ตลอดนะครับ ไม่มีค้าง ปัญหาคือคนรุ่นหลังอ่ะยังไม่ให้ความสำคัญ ตอนนี้เราก็เลยต้องมาโปรโมทว่า ทำยังไงถึงจะมีคนให้ความสำคัญเยอะ แล้วก็นี่อาจจะเป็นอีกกุศโลบายหนึ่งที่จะทำให้เด็กรุ่นหลังกลับไปบ้านเกิด
เส้นทางสายเมี่ยงจากชุมชนบ้านแม่กำปองถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนต้นแบบครับที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของชาเมี่ยง ซึ่งเป็นอาหารล้านนาไว้เป็นอย่างดี แม้ว่ากาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ และผมก็เชื่อนะครับว่าภูมิปัญญานี้จะถูกสืบทอดต่อไปได้อย่างลงตัวครับ